ให้ workshop นะคะของการฝึกสมาธิลมหายใจเนี่ยให้มันได้ผลลัพธ์นะคะ ให้พวกเราเนี่ยนะคะฝึกตั้งแต่ตอนเช้าก่อนที่จะ ตื่นขึ้นมานะคะในช่วงที่หลับตาอยู่นั่นแหละนะคะให้สูดลมหายใจเข้าลึกออกยาวนะคะทำ จะ5นาทีก่อนก็ได้หรือว่าจะ10หรือว่าจะ20นาทีก็แล้วแต่ตามที่สะดวกนะคะ ทำตอนเช้าและก็ก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะหลับนะคะก็ให้ ทำเหมือนเดิมนะคะแล้วทีนี้เพื่อนๆรู้ไหมคะมิมี่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันดันไปเผอิญตรงกับ นักประสาทวิทยาชื่อดังคนหนึ่งที่เขาชื่อ แอนดรูว์ ฮิลเบอร์แมนนะคะและเขาก็เป็นศาสตราจารย์ของมอสแตนฟอร์ดนะคะ เขาบอกไว้ว่านะคะการที่เราจะเปลี่ยนนิสัยที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเนี่ยนะคะให้เราทำตอนเช้าช่วง6 โมง เช้านะคะถึงบ่าย 2เพราะว่าช่วงนั้นนะคะสารโดพามีนจะหลั่ง แล้วมันจะ ทำให้เราเนี่ยนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนนั้นอ่ะให้มันจากเรื่องยากนะคะเป็นเรื่องง่ายได้ นี่แหละนะคะมันก็ดันไปเผอิญตรงกับเขาเพราะว่ามิมี่ก็ฝึกสมาธิลมหายใจนี่นะมา คิดว่าน่าจะเกือบ2 ปีนะคะ ในการฝึกวิธีการแบบนี้มิมี่ก็เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าแต่ของมิมี่จะทำตอนเย็น ควบคู่ไปด้วยก่อนที่จะหลับนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำตอนเย็นด้วยเหมือนที่มิมี่เคยทำนะคะมิมี่อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ ให้พอ เริ่มสูดลมหายใจ เข้าลึกแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ออกยาวช้าๆแล้วเนี่ยพอเริ่มนิ่งนะคะ เป็นไปได้ให้นะคะให้ใส่จินตนาการไปด้วย ว่าอยากจะให้อะไรมันเกิดขึ้น ในชีวิตของเราในวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วอย่าลืม เทคนิคเล็กๆแต่ว่ามันได้ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะคะคือให้ยิ้มที่มุมปากในขณะที่จินตนาการไปด้วยแล้วก็ตอนเช้านะคะก็ทำได้เช่นเดียวกันก็คือให้ยิ้มที่มุมปากไปด้วยแล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกออกยาว นะคะแล้วจินตนาการไปพร้อมกันนะคะนี่แหละแต่อาจจะนะคะ อาจจะมีบางคนว่าทำไมมันไม่เห็นผลลัพธ์นะคะมิมี่เชื่อนะคะว่ามันได้ผลลัพธ์นะแต่ว่าผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ใหญ่ตูมซะทีเดียวและทีนี้พวกเราก็ไปตีต่างเอาว่ามันไม่เห็นผลลัพธ์มิมี่ว่ามันเป็นผลลัพธ์นะคะมันได้ผลลัพธ์ แต่มันก็อาจจะเพิ่มทีละนิดทีละนิดนะคะอาจจะเป็น 0.01% ก็ได้นะคะแต่มัน ได้ผลลัพธ์แน่นอน และเราก็ต้องนะคะ ทำให้มันต่อเนื่องจนมันเป็นนิสัยจนสมองของเราเนี่ยนะคะเขาคุ้นชินกับ นิสัยใหม่ๆที่เราทำให้เขาจนมันกลายเป็นพฤติกรรมเป็นนิสัยนะคะแล้วทีนี้แหละมันก็จะง่ายแล้วมันก็จะชำนาญในการที่ จะทำในทุกๆวันนะคะแล้วทีนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะทำได้ บ่อย มากกว่าที่จะทำเฉพาะเช้าหรือเย็นนะคะจะสามารถและทีนี้เพื่อนๆก็จะสามารถทำได้ในทุกเวลา นะคะแม้แต่เวลาทำงานอยู่ก็จะสามารถเป็นการที่ทำสมาธิได้แบบง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันนี่แหละนะคะมิมี่ก็เลยอยากจะเอามา แชร์ให้พวกเราเนี่ย เอาไปลองทำดู ได้นะคะผลลัพธ์ยังไงก็ฝากลงคอมเมนต์ให้ครูมิมี่ด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ